รางวัลละครซีรีส์ยอดเยี่ยมได้แก่ สงครามสมรสช่องวัน31ค่ะ ยินดีด้วย
ปรบมือยินดีให้กับความสำเร็จของผลงานในเครือ เดอะ วัน เอ็นเตอร์ไพรส์ หลังคว้า 6 รางวัลคุณภาพ บนเวทีคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ปังที่สุดต้องยกให้กับละครสงครามสมรส ละครสะท้อนปัญหาสังคมและชีวิตครอบครัว จนได้ไปถึง 4 รางวัล ทั้งสาขาละครซีรีส์ยอดเยี่ยม บทละครซีรีส์ยอดเยี่ยม นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมที่ตกเป็นของน้องเจ้าคุณพันชนกชน ที่เรียกน้ำตาแฟนละครได้ท่วมจอ และสมมงที่สุดก็ต้องยกให้กับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมอย่างแอปทักษอรที่สวมวิญญาณเมียหลวงสุดสตรองได้ครองใจคุณผู้ชม
เรารู้สึกว่าบทนี้มีคุณค่าตรงที่ว่าการถ่ายทอดของเรามันจะทำให้คนดูหลาย ๆ คนรู้สึกว่าเขาได้รับความเข้าใจ เขามีคนหัวอกเดียวกัน เจอปัญหาแบบเดียวกัน เขาจะมีพลังและมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปค่ะรู้สึกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบมีคุณค่ากับแอฟมาก ๆ เลยค่ะ โชคดีมาก ๆ เลยค่ะที่ได้มาอยู่ในทีมเวิร์กที่เก่งแบบนี้นะคะ
รู้สึก ภูมิใจมาก เพราะว่าทุกงานผมก็ตั้งใจทุ่มเทกับมัน เพราะว่ามันเป็นงานที่ผมรักครับ อยากบอกว่าพี่แอฟเล่นเก่งมากๆครับ ก็ <laughs> เหมือนแม่จริง ๆ เลยครับ
ในสภาวะแบบนี้นะมันก็ต้องช่วยกัน แข่ง ช่วยกันทำงาน แข่งกันทำดี แล้วก็หวังใจว่า คนดูจะอยู่กับเรา ครับขอบคุณครับ
และอีกหนึ่งคนที่เป็นปลื้มที่สุดก็ต้องยกให้กับลูกเกดเมทินี หลังคว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากบทบุษราในซีรีส์ทิชา ที่เจ้าตัวนั้นแสนจะภาคภูมิใจ
สิ่งแรกเลยต้องขอบคุณ ช่องวันจริง ๆ เลยค่ะ พี่บอย พี่ป้อน แล้วก็พี่กู่ พี่เจี๊ยบเขียนบทนะคะ คือแบบ ไว้ใจเกดให้รับบทบุษราคือพี่ป้อนบอกว่า ไม่ได้ลูกเกดต้องเป็นเธอเท่านั้น บทยากจนพี่ๆตากล้องยังช่วยบอกบทเกดเลยค่ะ รางวัลนี้ไม่ใช่ของเกดผู้เดียว แต่ทั้งนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานในกองทิชาค่ะ
อีกหนึ่งความเก่งของพระเอกช่องวัน 31 อย่างเหน่งสรัน หลังคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากบทโชน หมอออทิสติกในซีรีส์ Good Doctor
ก็รู้สึกว่าขอบคุณหมอชนมาก ๆ ที่แบบ ทำให้ผมมีวันนี้ คนที่เป็นออทิสติกเนี่ยนะก็คือคนที่ชอบทำอะไรซ้ำๆทำอะไรเดิมๆ มี passion กับบางสิ่งบางอย่าง อย่างเดียวทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นเขาฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา เขาเก่งจากการฝึกฝน เขาไม่ได้เก่งจากการที่เขาอัจฉริยะตั้งแต่กำเนิด
ด้านสองหนุ่มสุดฮอตจาก Pit Babe The Series อย่างภูกฤตินและพาเวลนเรศ ก็คว้ารางวัลนักแสดงดาวรุ่งยอดเยี่ยมไปครอง ขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับทุกผลงานคุณภาพอีกครั้งด้วยนะคะ